จำไว้นะถ้าเจอสมการ z แทน z ด้วย a บวก bi ลงไปแล้วทำการเทียบนี่ทำการเทียบ นี่คือข้อที่5ครับ อีกข้อหนึ่งค่ะน้อง เห็นแล้วมันแบบ อยากจะได้คะแนนเหลือเกินอยากจะได้คะแนนเชิงซ้อนเหลือเกินไปดูข้อต่อมาครับข้อที่6นี่ข้อ6ข้อ6ก็บอกว่าผลบวกของจำนวนเชิงซ้อน z ทั้งหมดขีดเส้นใต้เลยครับ โจทย์เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนเชิงซ้อน z ทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการจึ๊กๆๆเท่ากับเท่าไหร่อ่ะแสดงว่าต้องการจำนวนเชิงซ้อน z บวกกัน แต่ก่อนอื่นครับเห็นสมการ z อ๋อเลย นะครับ ที่พี่บอกน้องว่าถ้าเจอสมการ z เมื่อไหร่แทนครับ ให้ z เท่ากับ a บวก bi แทนลงไปเลยครับนี่เขียนไปเลยครับน้อง แต่ข้อนี้ต้องแทนสองข้างนะ เพราะทางซ้ายก็มี z นะทางขวาก็มี z นะต้องแทนสองข้างนะเดี๋ยวเรามาแทนกัน เขียนให้เรียบร้อย ทางซ้ายครับในแอปครับเป็น z กำลังสอง ก็จะเป็น a บวก bi ยกกำลังสองแล้วก็ลบ1ทางขวาครับ i คูณ z ครับก็จะเป็น i แล้วก็ตามด้วย a บวก bi ครับ แล้วก็บวก3ด้วยน้องนี่ทำงี้ด้วย จัดไปให้เรียบร้อย